ลานีญาก็คือฝนมากน้ำมากครับที่ผ่านมาเอลนีโญก็คือฝนน้อยน้ำน้อยอุณหภูมิสูง ลานีญานี่ฝนมากน้ำมากก็เกิดน้ำท่วมเกิดอุทกภัยมากนะครับ คือเราไม่ไม่ได้อยู่ในภาวะเป็นกลาง คือไม่ได้อยู่ในภาวะเป็นสุข เพราะฉะนั้นก็มีแต่ทุกข์กับทุกข์นะครับ โอกาสที่มองโอ้มันลำบากมองไม่เห็นภาพบวกเลยนะครับ มีแต่ความเสียหาย
เขียวรักษ์โลก Set Zero to the World
มีประเด็นสำคัญที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็คือปรากฏการณ์ลานีญาเพื่อรับฟังข้อเท็จจริงสถานการณ์แล้วก็ผลกระทบรวมทั้งข้อแนะนำและมาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้เพื่อให้เราและทุกคนเนี่ยนะคะได้ได้มีความเข้าใจแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับ ลานีญาให้คุณชวลิตช่วยฉายภาพให้ให้เราได้ฟังกันหน่อยค่ะว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์ลานีญาค่ะสภาพอากาศและก็ภูมิอากาศของประเทศไทยเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
สภาวะลานีญาครั้งนี้นะครับ มันเปลี่ยนแบบฉับพลันนะครับถ้าพูดถึงเมื่อเดือนเมษายนนี่เรายังอยู่ในภาวะที่เรียกว่าเอลนิโญก็คือฝนน้อยน้ำน้อยนะครับพอมาเดือนพฤษภานี่ก็ค่อยๆแปลเปลี่ยนมานะฮะแล้วเดือน เดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยครับจะอยู่ในช่วงที่เป็นกลางนะเป็นกลางก็หมายถึงว่าไอ้ส่วนที่ฝนน้อยน้ำน้อยก็จะเริ่มเรียกว่าเข้าสู่ภาวะปกตินะฮะก็จะเห็นว่าเดือนเอ่อพฤษภาคมนะมีความปั่นป่วนเยอะหน่อยนะครับหมายถึงว่าตั้งแต่เมษามาจนกระทั่งถึงวันที่สิบแปดพฤษภาที่ผ่านมานะครับภาวะก็ อยู่ช่วงเปลี่ยนแปลงจะเข้าหน้าฝนนะฮะก็เกิด เรียกว่าพายุฤดูร้อนนี่มากเหมือนกันนะฮะก็เกิดผลกระทบที่เรียกว่าพายุฤดูร้อนนี่มันเป็นการปะทะกันของลมอุ่นกับลมที่อุ่นน้อยกว่านะแล้วก็มีความชื้นมาจากทางทะเลจีนใต้เวียดนามนะยกตัวขึ้นสูงแล้วก็ยกหลังคาขึ้นไปด้วยนะฮะแล้วก็ ความรุนแรงมันมันแรงมากยกหลังคาขึ้นอย่างแรงแล้วก็ยกความชื้นขึ้นไปก็ตกลงมาเป็นลูกเห็บเลยอะไรอย่างนี้นะครับเราก็เห็นสภาพต้นไม้นี่ก็ถูกหักโค่นไปเสาไฟฟ้าแล้วก็ พวก ป้ายขนาดใหญ่ที่ไม่แข็งแรงนะอันนั้นก็เป็นช่วงที่ผ่านไปแล้วนะถึงวันที่สิบห้า สิบหก พฤษภาที่ผ่านมานะครับ วันที่ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็เห็นว่าสภาพของทิศทางลมต่างๆนี่ก็ได้เปลี่ยนแปลงเรียกว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าสู่แนวแนวจริงๆกันแล้วนะเต็มที่นะครับก็ประกาศเข้าสู่ฤดูฝนนะครับคราวนี้ถัดจากนี้ไปสิครับประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะ กรกฎาคมเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าลานีญานะครับลานีญาก็คือฝนมากน้ำมากนะมันมันผันผันกลับอย่างรวดเร็วนะครับจากเมษาพฤษภามิถุนาอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะพอกรกฎาก็จะเข้าสู่ภาวะที่ฝนมากน้ำมากนะครับ แต่ว่าของ ไทยเรานะฮะเข้าสู่ภาวะลานีญาฝนมากน้ำมากก็จริงแต่ ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนถึง เดือนกรกฎาคมนะครับทั้งเดือนนี่นะครับ ร่องฝนที่มันจะทำให้เกิดฝนตกตามฤดูกาลนะครับหย่อมฝนหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยจะเลื่อนขึ้นไปอยู่ที่ประเทศลาว แล้วก็คุนหมิงยูนานประเทศจีนนะครับ เพราะฉะนั้น กลายเป็นว่ากลางมิถุนาเป็นต้นไปถึงกรกฎาก็จะเกิดฝนน้อยลง นะฮะเอ้าบอกว่าไหนเป็นปีลานีญาใช่นะครับแต่ภาวะที่เรียกว่าร่องฝนนี่มันเลื่อนออกจากประเทศไทยไปอยู่ในลาวจีนเพราะฉะนั้นฝนก็จะตกมากในลาวและจีนนะฮะคอยตามข่าวได้นะจีนตอนล่างนะครับ แล้วก็ลาวเนี่ยจะมีฝนตกมากกว่าที่ร่องฝนจะกลับมานะและภาวะ ลานีญาฝนมากน้ำมากจะกลับมาที่ประเทศไทยจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เข้าจริงนะฮะ วันแม่นะครับเราจำง่ายๆถึงวันแม่เลยนะครับสิบสอง สิบสองสิงหาเป็นต้นไปนะครับฝนก็จะกลับมาตกในเมืองไทยมากขึ้นนะครับก็เริ่มจาก ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน นะก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าฝนตกหนัก โอกาสที่จะมีน้ำท่วมนะน้ำท่วมในพื้นที่เชิงเขานะครับเพราะว่าในภาคเหนือและก็ภาคอีสานตอนบนนะยังเป็นเป็นพื้นที่ที่มีมีเขานะโดยเฉพาะภาคเหนือนี่เขาสูงนะครับพื้นที่ที่อยู่เชิงเขาเนี่ยครับก็จะมีเรียกว่าน้ำป่าไหลหลากนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะหลังจากที่ดินแห้งมามาชุ่มแล้วก็ น้ำป่าไหลหลากก็จะพาดินโคลนลงมาด้วยนะอันนี้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่เชิงเขาต้องระวังโดยเฉพาะในภาคเหนือนะครับนอกจากนั้นนะในเดือนสิงหาคมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดเอ่อเรียกว่าพายุจรนะที่อย่างที่ผมเรียนว่ามาจากแปซิฟิก มาจากทะเลจีนใต้นะครับถ้าหากว่ามาจากแปซิฟิกขึ้นฝั่งฟิลิปปินส์ฮะก็ประมาณอีกหนึ่งสัปดาห์เราก็คอยตามได้เลยว่ามันจะมาถึงไม่ถึงมันจะแรงจริงอย่างที่ผมว่าไหมหรือว่าไม่แรงหมดแรงอยู่ที่ฟิลิปปินส์จะมาเพิ่มกำลังแรงในทะเลจีนใต้จะมาขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้วอ่อนกำลังลงไหมนะภาวะลานีญานี่ไม่ค่อยอ่อนกำลังนะมีแต่ว่าแข็งแรงแล้วจะวิ่งขึ้นมาถึงลาวแล้วก็จะเข้า อีสานตอนบนได้ในเดือนสิงหาคมนะครับถ้าเข้าอีสานตอนบนก็ ก็แถบตอนบนนะเรียกว่าปกติก็เข้าที่นครพนมนะนครพนมก็จะฝนตกหนักครับก็ไล่ตั้งแต่เดือนสิงหานะครับต้องระมัดระวังพื้นที่นครพนมนะครับ หนองคายอุดรธานีนะแล้วก็ข้ามไปทางภาคเหนือก็จะเป็นน่านแพร่เชียงรายนะฮะอันนี้ก็เดือนสิงหาครับ
แบบนี้เป็นปกติไหมคะคุณชวลิตคะที่ว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันมีความสวิงกลับไปกลับมามัน มันเกิดจากปัจจัยอะไรแล้วก็มันแตกต่างจากในอดีตยังไงไหมคะมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ปรากฏการณ์เหล่านี้เนี่ยมันมันสวิงมันหรือว่ามันผิดปกติไหมคะแบบนี้
ครับก็เป็นที่ผิดปกตินะครับอันนี้ทางเอ่อองค์กรทางยุโรปนะครับก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลและให้ผลวิเคราะห์ออกมานะครับก็พบว่า ภาวะโลกร้อนเนี่ยครับ เป็นปัจจัยสำคัญนะที่ทำให้เอลนีโญลานีญานี่เกิดบ่อย นะครับคือถ้าเป็นปีปกติก็เป็นกลางนะฮะเราก็เรียกว่าอยู่สุขสบายดีกำลังพอดีนะฝนก็ไม่มากเกินนะไม่แรงเกินนะอุณหภูมิก็ไม่สูงเกินกำลังอยู่สุขสบายสมัยก่อนนี่เราอยู่สุขสบายกันแล้ว เจ็ดแปด ปีนะ เจ็ดถึงแปด ปีนะถึงจะเกิดภาวะที่เรียกว่าสวิงไปสวิงมาระหว่างเอลนีโญกับลานีญานี้นะครับก็เกิดจากไอ้ความร้อนนะฮะ ลานีโญลานีญานี้เกิดจากความร้อนของ ผิวทะเลในแถบเส้นศูนย์สูตรนะครับมีความ มากแล้วก็น้อยกว่าค่าปกติ เพราะฉะนั้นไอ้โลกร้อนนี่แน่นอนเลยครับในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับก็สิบสองเดือนจนกระทั่งถึงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับทางอองค์กรโลกร้อนของทางยุโรปนะทั้งทั้งยุโรปเลยก็วิเคราะห์ว่าโลกทั้งโลกนี้นะครับ เรามีอุณหภูมิสูงกว่าปีปฏิวัติอุตสาหกรรม หนึ่งจุดห้าเจ็ด องศาเซลเซียสแล้วนะครับถ้าพอจะจำกันได้ก็คือว่าเรามีข้อตกลงปารีสกันนะครับว่าเราจะพยายามควบคุมอากาศนะฮะควบคุมการปล่อยแก๊สเรือนกระจกให้ขึ้นไปให้น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้อุณหภูมิของโลกนี่สูงกว่าปีฐานก็คือปีปฏิวัติอุตสาหกรรมนี่เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ ปรากฏว่า สิบสอง เดือนที่ผ่านมาถึงเดือนเมษายนเราทำขึ้นไป ทำลายสถิติเสร็จแล้วฮะ หนึ่งจุดห้าเจ็ด องศาเซลเซียสแล้ว
ทีนี้ถ้าพูดถึงลานีญาที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย สวิงไปสวิงมาแบบนี้ค่ะ คุณชวลิตคะ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้น แน่นอนแหละ เรื่องของสภาพอากาศ สภาพอากาศก็ย่อมส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตหรือแม้แต่ธุรกิจ ต่างๆ อุตสาหกรรมต่างๆค่ะ แบบนี้ เอ่อ จะกระทบมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เท่าที่เทียบนะฮะพอเราก็ไล่จากเรื่องฝนฟ้าก่อนนะฮะเพราะฝนฟ้าครับเราเทียบจากอุณหภูมิก่อนอุณหภูมิน้ำทะเลเนี่ยคาดว่านะฮะในอีกสามเดือนข้างหน้านี้นะครับอุณหภูมิน้ำทะเลจะต่ำกว่าปกติ
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับค่าที่คิดว่าจะเกิดก็คือประมาณช่วงเดือนกันยายนนะกันยายนนี่อุณหภูมิน้ำทะเลเฉลี่ยของเส้นศูนย์สูตรนะคาดว่าจะต่ำกว่าปีปกติ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสคือก็ก็มากนะปกติถ้าต่ำกว่าค่าปกติครึ่งองศานี่ก็มีผลกระทบทางด้านว่าฝนมากน้ำมากแล้วนะอันนี้ไปถึง หนึ่งจุดห้า แต่ก็ยังไม่ไม่รุนแรงกว่าปีที่ปีที่รุนแรงที่สุดมันขึ้นไปถึงสองนะครับอันนี้ก็ประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ก็คิดว่าช่วงเดือนกันยายนนี่แหละครับที่เราจะมีผลกระทบสูง สูงมากนะสูงกว่าช่วงอื่นๆอย่างไรก็ตาม ก็คาดว่าคงอยู่ในเกณฑ์ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็ต้องเอาน้ำฝนมาดูนะครับว่าเออภาวะที่จะเกิดเนี่ยนะในเมื่ออุณหภูมิมันอยู่ในส่วนที่คล้ายคลึงกับปีอุณหภูมิผิวน้ำทะเลนะฮะลดต่ำลงไปเนี่ยคล้ายคลึงกับปี สองห้า ห้าหกห้า เราก็เอากราฟน้ำฝนปีสองห้าหกห้ามาดูเลยนะมาไล่ดูว่าเออสองห้าหกห้ามันเกิดฝนช่วงไหนช่วงไหนอย่างไรบ้างอย่างที่ผมเรียนในเดือนสิงหาคมนะเคยมีพายุนะเข้ามาไม่ถึงเมืองไทยนะสองลูกแต่มีผลกระทบนะเดือนสิงหาคมนะสองครั้งนะ สองครั้งที่ทำให้เกิดฝนตกหนักในแถบที่ผมเรียนนี่เลยครับก็คือแถบ อีสานตอนบนก็ไล่ตั้งแต่ นครพนมหนองคายอุดรนะภาคเหนือก็แถวเชียงรายกับน่านนะฮะเกิดเกิดขึ้นแล้วเมื่อปีหกห้านะครับก็เกิดฝนตกหนักขนาด หนึ่งร้อยถึงสองร้อย มิลลิเมตรนะครับเป็นเวลาสองวันนะต่อเนื่องเนี่ยสองวันต่อเนื่องนี่ก็ยังดีหน่อยเป็นช่วงที่เรียกว่าฝนเพิ่งมาเริ่มตกนะครับเพราะฉะนั้นดินก็ยังอุ้มซับไว้ได้นะแต่ว่าดินที่มีความชันนะพื้นที่เชิงเขาอย่างผมเรียนนะครับก็จะ อุ้มอุ้มจนอุ้มไม่ไหวก็จะมีดินโคลนไหลลงมาตาม ขอบพื้นที่ของ เชิงเขานะครับอันนั้นต้องระมัดระวังนะอันนั้นเป็นเดือนสิงหาคมนะฮะภาวะถัดไปก็คือเดือนกันยายน เดือนกันยายนนี่ร่องความกดอากาศต่ำร่องฝนหย่อมฝนนะจะเลื่อนต่ำลงมาเป็นภาคเหนือตอนล่างและภาคอีสานตอนล่างนะครับและภาคกลางตอนบนนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดนะครับ กันยายนนี่จังหวัดที่อยู่ในแนวภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนล่างนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแหละครับว่าฝนจะมาตกหนักแถบบ้านท่านนะฮะถ้า ก็ไล่ตามข่าวภูมิอากาศให้ดีเลยครับว่าร่องฝนอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นตกหนักมีหย่อมฝนวิ่งจากตรงไหนตรงไหนตรงนั้นก็ตกหนักกว่าในร่องฝนอีกแล้วต้องดูพายุมาอีกแหละครับถัดไปในเดือนตุลาคม เดือนตุลาคมนี่ร่องฝนกับหย่อมฝน โดยธรรมชาติโดยพื้นฐานของลมมรสุมนี่นะครับจะเคลื่อนต่ำลงไปนะครับตุลาคมนี่จะพาดผ่านภาคกลางภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก ภาคตะวันตกของไทยด้วยนะฮะภาคตะวันตกก็หมายถึงกาญจนบุรีราชบุรีนะครับแล้วก็มาพาดผ่านภาคกลางภาคกลางนี่เต็มๆเลยนะไล่ตั้งแต่อ่างทองสิงห์บุรีอยุธยากรุงเทพปทุมนนท์ลงไปถึงสมุทรปราการภาคตะวันออกก็ทั้งภาคเลยนะครับอันนี้ครับเดือนตุลาคมต้องระมัดระวัง นะครับว่าฝนตกหนักในแถบนี้นะภาคตะวันออกก็ต้องระมัดระวังนะครับภาคตะวันออกในจุดอ่อนก็ยังมีแถวชลบุรีนะ ระยองแล้วก็จันทบุรีนะครับชลบุรีนี่จุดอ่อนก็วันก่อนก็พบมาแล้วนะครับก็ตั้งแต่แถวพัทยาอะไรนี่นะครับฮะก็ก็เป็นที่เรียกว่าเราเราใช้พื้นที่มากเลยนะน้ำจากเขาตาโลซึ่งเคยไหลลงมาที่คลองพัทยาก็คลองก็แคบลงนะคลองบางคลองหายไปน้ำลงทะเลไม่ทันอะไรอย่างนี้นะครับนะอันนั้นก็ต้องระมัดระวังนะจอมเทียนนี่ก็ต้องระมัดระวังนะนั่นของชลบุรีระยองเองก็คลองทับมาแม่น้ำระยองก็ระบายไม่ค่อยทันนะครับคลองทับมานี่ก็ ไปไปถมที่สร้างหมู่บ้านเยอะแยะนะฮะแล้วบ้านก็มาท่วมท่วมท่วมบ้านท่านนั่นแหละท่านที่เคยไป ถมที่ไว้ก็สู้ไม่ไหวนะน้ำธรรมชาติมาก็สูงนะจันทบุรีนะก็มีแถวท่าใหม่และแถวอำเภอเมืองนะครับก็ต้องระมัดระวังในช่วงเดือนตุลาคม ที่สุโขทัยก็เป็นจุดอ่อนนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมในช่วงเดือนกันยายนได้นะครับสุโขทัยอยู่ภาคเหนือภาคเหนือใกล้มาทางตอนล่างเนี่ยนะครับ มันพิจิตรก็รับน้ำจากสุโขทัยเหมือนกันนะพิษณุโลกก็ อยู่ใต้เขื่อนสิริกิติ์นะถ้าฝนตกหนักๆกับเพชรบูรณ์ฝนตกหนักๆก็ไหลไปไหลมาก็มารวมกันมารวมกันที่เอ่ออ่างทอง นะสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาเพราะฉะนั้นสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาน้ำเหนือที่เขาเรียกว่าน้ำเหนือมานะน้ำเหนือมาตั้งแต่กันยายังไม่ไปไหนตุลาฝนตกบ้านตัวเองอีกนะครับ ก็ไปเพิ่ม นี่ก็ไปเพิ่มภาวะน้ำท่วม ในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาให้มากขึ้นในเดือนตุลาคมนะครับและกว่าจะระบายลงทะเลไปได้ก็ เดือนธันวาคมนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นภาวะที่เรียกว่าคล้ายคลึงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งมีน้ำท่วมอยู่ประมาณหนึ่งล้านไร่นะฮะหนึ่งล้านไร่รวมรวมกันหมดเลยนะครับ จากสถิติจากแผนที่ที่ทางจิสด้าทำไว้เนี่ยครับก็จะมีภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกนะครับที่ที่เกิดเกิดน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เป็นพื้นที่ทั้งหมดสองล้านเก้าแสนไร่นี่รวมทุกภาคแล้วนะฮะ ก็รวมภาคกลางนะภาคอีสานและก็ภาคตะวันออกนะครับรวมเป็นพื้นที่สามล้านไร่ฮะก็นับตัวเลขได้กลมๆนะครับสามล้านไร่ ผลเสียหายก็เกิดแน่นอนฮะกับทางเรื่อง พืชพันธุ์ธัญญาหารก็ข้าวนะครับข้าวก็จะเป็นพื้นที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งล้านสามแสนไร่นะที่ถูกท่วมและเสียหายไปนะครับความเสียหาย ทั้งหมดนี่ก็ประมาณหนึ่งหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยล้านนะครับสำหรับภาคเกษตรนะภาคเกษตรก็หมายถึงทั้งข้าวนะพืชที่ปลูกปศุสัตว์แล้วก็รวมถึงประมงด้วยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเรื่อง สิ่งก่อสร้างทั้งหลายที่เสียหายนะอย่างเราจะได้ยินว่าตรงนู้นตรงนี้น้ำพัดพังไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อันตรายมากก็คือพื้นที่ลุ่มต่ำที่คันกั้นน้ำไม่แข็งแรงนะถูกพัดพังไปนี่ก็มีความเสียหายอีกประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับอันนั้นก็จะเป็นผลกระทบ เรื่องน้ำท่วมของปีหกห้านะครับซึ่ง ปีหกเจ็ดนี่จะคล้ายคลึงกันในระดับเดียวกันครับ ความเสียหายนี่อันที่หนึ่งภาคเกษตรนี่ก็เป็นกระดูกสันหลังนะครับกระดูกสันหลังเพราะว่า จำนวนประชากรของประเทศไทยนะขึ้นอยู่กับภาคเกษตรมากนะครับเราเราเรามีคนที่อยู่ในภาคเกษตรเพราะฉะนั้นจำนวนคนจำนวนหัวคนนับได้เนี่ยนะฮะก็จะมีผลกระทบ เยอะเลยนะร่วมร่วมประมาณสิบล้านคนนะครับที่จะมีผลกระทบนี้นะครับอันนั้นคือเกษตรกรนอกจากเกษตรกรนะภาคการผลิตนะภาคการผลิตถัดมาที่ใช้ผลผลิตจากเกษตรกรก็คือเรื่องข้าวนะเรื่องข้าวเรื่องประมงเรื่องการเลี้ยงปลานะที่เสียหายไปปลาในกระชังต่างๆที่ต้องระมัดระวังนะกระชังอาจจะหลุดลอยพังไปอะไรอย่างนี้นะครับปลาที่ เอ่อเลี้ยงไว้นะยังไม่โตพอแล้วก็ช็อกน้ำเสียตะเสียชีวิตตายไปเนี่ยตายไปก็เสียหายเสียหายเพราะฉะนั้นเอ่อพวกเอ่อไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์ด้วยนะปศุสัตว์บางอย่างเอ่อไม่ว่าจะเป็นวัวควายหมูนะก็จะถูกน้ำท่วมตายไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อ ผลที่เกิดถัดจากมาก็คือว่าห่วงโซ่ที่ใช้วัตถุดิบนะใช้วัตถุดิบจากข้าวยังไม่ค่อยเป็นไรเพราะว่าเราเสียหายไปประมาณสามล้านไร่เนี่ยเรายังมีข้าวอีกมากนะข้าวในสต็อกเราก็มีด้วยนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะขาดแคลนนะเพียงแต่ว่าภาคส่งออกอาจจะส่งออกได้น้อยลงเพราะว่าเราต้องกินต้องใช้ในประเทศแต่สิ่งที่เรามาผลิตเพื่อส่งออกนะไม่ว่าจะเป็นอาหารสำเร็จรูปต่างๆเนี่ยครับ วัตถุดิบมันจะแพงขึ้นนะเพราะวัตถุดิบแพงขึ้นเราส่งออกเราก็ไปต่อสู้กับตลาด นอกบ้านเราได้ยากขึ้นด้วยนะครับวัสดุหายากขึ้นวัสดุวัสดุวัตถุดิบฮะวัตถุดิบวัตถุดิบก็ไม่ว่าจะเป็นข้าวซึ่งข้าวผมเรียนผลกระทบน้อยเพราะว่าถูกน้ำท่วมเสียหายไปสามล้านเราก็ยังมีผลผลิตส่วนอื่นแล้วยังมีนาปรังที่จะได้ผลดีในปีถัดไปนี้นะครับปีถัดไปก็หมายถึงว่าปีหกแปดนะฮะปีหกแปดนาปรังเรามาชดเชยได้อยู่นะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์นะฮะเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดไก่วัวควายเนี่ยครับเป็ดไก่วัวควายยังเป็ดไก่ยังไม่เท่าไหร่แต่วัวควายกับหมูเนี่ยครับจะมีผลกระทบนะผลกระทบเรื่องว่าผลผลิตออกสู่ตลาดน้อยลงราคาสูงขึ้นต้นทุนการผลิตของพวกอาหารสำเร็จรูปอาหารกระป๋องนี่จะสูงขึ้น
เขียวรักษ์โลก Set Zero to the World